โอ้ย ของโปรดอีกแล้ว คือไปโดนแท้
น้องอ๊อด
เอ้า ครูแตน มา มา มาครับ มา
โอ้
ก็ยังว่าอยู่ คือไปโดนแท้
ตาย
อ่ะ ปาด <laughs> ให้ไป คือปันมาจากพุ้น ไปหยังมานี่
ก็น้องอ๊อดให้พี่เก็บกฐินรอ พี่แตนก็แปลกใจอยู่ว่า เอ้า จะมาสั่งเก็บกฐินรอได้ยังไง ไหนจะพาพี่แตน
แม่น
ก็ไหนน้องอ๊อดบอกว่า
กลับมากินกับหอยนางรมนี่เลยครับครูแตน
ก็ไหนบอกว่าจะพาไปกินกะร้าน ดูอุตส่าห์แต่งตัวสวยๆ รอ
โอ้ยเนาะ โอ้ย ดีแล้วที่ข่อยเปลี่ยนใจกินอยู่บ้านเนาะ
โอ้ย โอ้ย
ถ้าไปร้านกับ โอ้ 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 อ่ะ พรีเซนต์ชุดเนี่ย เป็นหยังคือใส่แบบนี้ อุ๊ย ปากกระแดง ปาด
ก็น้องอ๊อดบอกพี่แตนว่าจะพาไปกินร้านอาหาร ก็แต่งตัวรอแล้วว่ะน้องอ๊อด
ดีแล้ว ข่อยเปลี่ยนใจจังสั่น คนแนมเหมือนร้านแท้ อ่ะ มื้อนี้พามากินยำหอยนางรม
แหนมอะไรอีก
พามากินยำหอยนางรมพี่น้อง ใส่หอมเจียวลงไปครับพี่น้อง
โอ้
ครูแตนกินบ่
ก็ น้องอ๊อดเอ้ย
ปาด เข้าไปเอาอัน ไปได้อยู่ต้นไหนล่ะครูแตนยอดกฐิน
ในป่าดูนะ
ยำหอยนางรมยั่วๆ ครับพี่น้อง ยั่วเหมือนครูแตน
ยั่วๆ จ้า
อันนี้ในป่ามาครูแตน
จ้า ปลอดสารพิษเพื่อน้องอ๊อดจ้า
ครูแตนแซ่บ ครูแตนลองบ่ น้ำซ้อน
บ่ เอาเลย แค่พี่แตนดูน้อง
หอยโตใหญ่มากพี่น้อง
เห็นน้องอ๊อดกินก็มีความสุขแล้วจ้ะ
แล้วแต่งตัวจังซี่ข่อยก็
แต่ก็รู้สึกผิดหวังนิดๆ แหละน้องอ๊อด โอ้ ป๊าด แตกในปากเนาะ แปะแปะ โอ้โห ฟิน ละมุนลิ้น ป๊าด พี่แตนก็รอน้องอ๊อดตั้งนาน แต่ก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมให้เก็บกฐินไว้รอ ก็ว่าจะมาหา มาหา พาไปกินยำหอยนางรม
หอยสด เย็น
เย็น
น้ำมันนอกน้ำแข็งอะครูแตน
ใช่ เพื่อให้ตัวมัน
ถ้ากลืนน้ำลายหนูจะบาป บ่กินเองเด้อครูแตม ครูแตมบ่กินเอง โอ้ มื้อนี้แบบ เหมือนมีสาวอันเก็บกฐินน่ะพี่น้อง คล้ายๆ กับสาวเชียร์เบียร์
โอ้ เป็นอะไร ป๊าด
ยอดกฐินขอบคุณครูแตน หอยนางรมขอบคุณครูจูนพี่น้อง แซ่บโตตายครับ
โอ้ย
บ่กินก็อย่ามาคนว่าครูแตน
อร่อย อร่อยเลยเนาะน้องอ๊อด
แม่น อ่ะ คำนี้ โตตายพี่น้อง
ป๊าด สุดยอดน้องอ๊อด เฮ้ย